เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์จีนนะที่พามาในเซิร์ฟเวอร์จีนวันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึกดวลกันเหมือนเดิมนะแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่มีศึกดวลของทางด้านเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเพราะในเซิร์ฟเวอร์ไทยที่ผมได้เล่นอยู่เนี่ยผมดันตกรอบไปตั้งแต่รอบก่อนรอบแปดทีมสุดท้ายครับผมส่วนเหตุผลว่าทำไมผมถึงตกรอบก่อนรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ศึกดวลที่ผมได้เข้าไปลงเล่นเนี่ยมันเป็นของทางฝั่งปีศาจนะและตัวทางฝั่งปีศาจของผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับและไปเจอทีมที่เขาปั้นตัวละครฝั่งปีศาจแข็งๆเนี่ยทีมผมก็ร่วงแต่รอบแปดทีมสุดท้ายไปนะก็เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูศึกดวลในเซิร์ฟเวอร์จีนกันแทนแล้วกันและผมก็อยากจะบอกไว้ด้วยนะครับผมว่าศึกดวลในเซิร์ฟเวอร์จีนรอบนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นด้วยนะโดยเฉพาะทางฝั่งศึกดวลฮีโร่นะครับก็เดี๋ยวในศึกดวลทางฝั่งฮีโร่เนี่ยผมขอเปิดให้ดูแค่รอบชิงแล้วกันเพราะว่าพักหลังๆมานี้นะครับเวลาศึกดวลเซิร์ฟเวอร์จีนเขาดวลกันทางฝั่งฮีโร่เนี่ยเวลาที่เขาใช้ปู่บอมเป็น core ในแต่ละทีมนะครับมันจะใช้เวลาในการดวลกันที่นานมากๆนะกว่าจะจบก็ ห้าหก turn ขึ้นทั้งนั้นนะครับเพราะงั้นต่อไปนะครับเวลาผมพามาดูคลิปศึกดวลเนี่ยผมจะดูทางฝั่งฮีโร่แค่รอบชิงนะและทางฝั่งปีศาจเนี่ยคอยดูรอบรองแล้วก็รอบชิงแล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นแล้วก็มาดูทีมที่ได้แชมป์ในศึกดวลทางฝั่งฮีโร่สัปดาห์นี้ของเซิร์ฟเวอร์จีนกันก็จะเป็นคนที่ใช้รูปโปรไฟล์หมาเฝ้าบ้านนะทีมของเขาเนี่ยก็จะมีหมาเฝ้าบ้านแมนสี่ดาวซอมบี้แมนสี่ดาวตัวละครอย่างซูเปอร์อลอยดักชายห้าดาวทัตสึมิกิร่างสอง ห้าดาวจักรพรรดิเด็กห้าดาวแล้วก็ตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนสี่ดาวนะครับสำหรับทีมของคนที่ได้เป็นแชมป์ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าผมมองว่าทีมทีมนี้เนี่ยเขาน่าจะใช้เป็น core ของเจ้าตัวละครจักรพรรดิเด็กนะครับเพราะถึงแม้ว่าเขาจะใส่ตัวละครที่มี core อย่างตัวละครอย่างซอมบี้แมนเข้ามาเนี่ยแต่ว่าซอมบี้แมนถ้าจัดทีมชุดนี้มันจะไม่สามารถปลดล็อก core ขั้นสูงได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทีมของแชมป์เนี่ยเขาน่าจะใช้เป็น core จักรพรรดิเด็กนะครับมาดูทีมที่เจอกับเขาในรอบชิงแล้วก็แพ้ไปนะจะมีตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนปูบอมนะครับผมตัวละครเมทัลไนท์ทัตสึมากิร่างสองหน้ากากหวานร่างเอเดราแล้วก็แฟตประกายแสงนะทีมนี้ก็น่าจะไม่ต้องสืบนะครับผมเขาน่าจะใช้เป็น core ของเจ้าตัวละครปู่บอมแน่นอนนะก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าคนที่ใช้ core จักรพรรดิเด็กก็จะสามารถเอาชนะคนที่ใช้ core ของปู่บอมได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาชนะได้ยังไงในรอบชิงนะก็ไปดูด้วยกันเลยนะครับเกมในรอบชิงเนี่ยก็จะเป็นทีมรองแชมป์ได้เปิดก่อนนะครับโดยหน้ากากหวานร่างเอเดดาเอามาเปิดเพื่อ buff ความเร็วเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันนะส่วนทีมแชมป์เนี่ยจากที่ผมดูจากรูปพลังงานน่าจะเป็น core จักรพรรดิเด็กเลเวลแรกนะครับน่าจะไม่ใช่เวลสองนะเพราะว่าทีมเขาเนี่ยไม่มีตัวละครตัวไหนที่สามารถตีแล้วติดบทขยี้ได้นะครับ และเปิดมาใน turn แรกนี่ทีมรองแชมป์ใส่ทีมแชมป์ยับเลยนะครับตอนนี้เนี่ยทีมแชมป์ใกล้ตายกันหลายตัวนะแล้วผมคิดว่าถ้าถึง turn ทีมแชมป์โจมตีเนี่ยน่าจะโดน damage ต่อเนื่องของทัตสึมิกิทีมรองแชมป์ตายกันไปหลายคนแน่ๆนะครับ ต่อไปจะเป็นทีมแชมป์ได้ส่วนนะครับโดยทัตสึมิกิร่างสองนะก็มาดูกันว่าเขาชนะได้ไงนะครับเพราะถ้าดูจาก turn แรกเนี่ยทีมเขาก็ใกล้ตายกันหลายตัวนะและทัตสึมิกิ ulti ไปเก้าล้านเมื่อกี้นะครับเห็นไหมแล้วพอถึง turn ตัวละครทีมแชมป์โจมตีก็ร่วงกันไปทีละคนนะครับผม ก็เรียกได้ว่าโกงมากๆนะสำหรับทัตสึมิกิร่างสองนะครับ อัศวินขับเคลื่อน ulti ไปก็ damage เข้าที่ประมาณหนึ่งล้านนะ โอ้แล้วทีมแชมป์ก็ร่วงกันไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ ห้าต่อสอง เท่านั้นนะ หน้ากากหวานก้านตีเปิด turn เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการตีไปหนึ่งที่ แล้วก็จะต่อที่แฟตประกายแสง ulti มาล้านสองนะครับ แล้วก็ติดบทขี้ถึงสองตัว แล้วก็ตามต่อที่ทัตซึมิกิทีมรองแชมป์ ulti มา damage ที่ล้านสามนะครับ ตอนนี้ทีมแชมป์เนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เหลือแค่ทัตซึมิกิร่างสองนะ ซึ่งผมคิดว่าทัตซึมิกิร่างสองตัวนี้แหละครับน่าจะแบกให้ทีมแชมป์เนี่ยสามารถเอาชนะทีมที่มีปู่บอมเป็น core ได้นะครับ แต่ว่า ulti ในรอบที่สองเนี่ย damage ก็ไม่เข้านะ เพราะว่าติดโล่ของปู่บอม แต่ผมคิดว่า damage หลักๆ น่าจะมาจากไอ้ skill passive ของมันแหละครับผมที่มันจะทิ้งไอ้ skill damage ต่อเนื่องเอาไว้นะครับ เพราะทีมรองแชมป์เมื่อกี้ก็ร่วงไปหลายตัวนะ ตอนนี้ก็เหลือสามต่อหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพอถึง turn แฟตเนี่ยแฟตก็ร่วงไป เรียกว่าใครที่กำลังเล็งทัตซึมิกิร่างสองไว้อยากสุ่มเนี่ยผมก็คิดว่าเราควรจะต้องมีนะครับ เพราะถ้าดูจากศึกดวลคลิปนี้เนี่ยทัตซึมิกิร่างสองแบกได้จริงๆนะครับผม คือตอนแรกหนึ่งต่อห้า ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งต่อสอง แล้วนะครับ เพราะซอมบี้แมนเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์นะ เพราะว่ามันเจอตัวละครอย่างทัตซึมิกิร่างสองนะครับ ที่ถ้ามันเกิดมามันก็จะโดน damage ต่อเนื่องแล้วตายในทันที และตอนนี้ก็จะเป็นศึกระหว่างหมาเฝ้าบ้านกับตัวละครทัตซึมิกิร่างสองนะครับ จบสักทีนะครับ เรียกว่ากว่าจะจบเนี่ยก็ลอกกันมาถึง turn ที่ เก้า เลยก็ว่าได้นะครับ ก็หมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปใน turn ที่ เก้า นะครับ เพราะว่ามันโดนไอ้ skill damage ต่อเนื่องของทัตซึมิกิทำให้ตายไปนะครับ ส่วนทัตซึมิกิก็อย่างที่เห็นนะครับผมถึงแม้มันจะเป็นตัวละครที่โจมตีหมู่ที่รุนแรงนะครับ แต่ว่าการดวลหนึ่งหนึ่งของมันเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้มันเสียเปรียบเลยนะ ด้วย skill ของมันที่เวลามันโดนโจมตีเนี่ยมันจะทำการ heal เลือดตัวเองกลับขึ้นมานะครับ ก็ถึงแม้ว่าทีมรองแชมป์เนี่ยเขาจะใช้ตัวละคร meta อย่างปู่บอมมาเป็น core นะครับ แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะทีมที่เป็นแชมป์ที่ใช้แค่ core จักรพรรดิเด็กเท่านั้นนะครับผม แต่ผมคิดว่า core จักรพรรดิเด็กก็อาจจะมีส่วนไม่มากสักเท่าไหร่นะ ตัวละครที่แบกที่สุดในรอบชิงรอบนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากทัตซึมิกิร่างสองนะ เพราะทัตซึมิกิร่างสองเนี่ยรู้สึกว่าจะเหลือตัวคนเดียวตั้งแต่ turn ที่สองนะครับผม แล้วก็ทำการสู้กับฝั่งตรงข้ามที่มี ห้า คนนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดคนฝั่งตรงข้ามเหลือ สาม เหลือ สอง แล้วก็เหลือหนึ่งนะครับจากการดวลกับหมาเฝ้าบ้าน แล้วก็ชนะไปใน turn ที่เก้านะครับจนทำให้ทีมที่ใช้ core อย่างจักรพรรดิเด็กเนี่ยสามารถเป็นแชมป์ศึกดวลฮีโร่ในสัปดาห์นี้ไปได้นะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูทางฝั่งศึกดวลปีศาจกันดีกว่านะครับสำหรับทางฝั่งศึกดวลปีศาจเนี่ยทีมที่ได้เป็นแชมป์ก็จะเป็นทีมที่ใช้รูปโปรไฟล์อย่างปู่เซียวแฟงนะ ในรอบสี่ทีมเนี่ยเขาก็จะเจอกับทีมแชมป์เก่านะครับผมที่จะใช้เป็นรูปโปรไฟล์หมาเฝ้าบ้านแมน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าไอ้กรอบโปรไฟล์แชมป์เนี่ยเขาเป็นแชมป์ทางฝั่งไหนนะครับอาจจะเป็นแชมป์ทางฝั่งฮีโร่ในสัปดาห์ที่แล้วมาก่อนก็ได้นะครับหรือไม่เขาก็เป็นแชมป์ทางฝั่งปีศาจของสัปดาห์ที่แล้วก็ได้นะครับแต่ว่าในรอบสี่ทีมเนี่ยเขามาเจอกับคนที่ใช้รูปโปรไฟล์เซียวแฟง แล้วก็แพ้ไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคนที่เป็นแชมป์ในทางฝั่งปีศาจว่าเขาจัดตัวยังไงบ้างนะครับ ตัวของทีมแชมป์เนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างเกโลเกโลห้าดาวนะครับ โกเกสึหกดาว ยุงห้าดาว เมลสกาสองดาว นกฟินิกห้าดาว แล้วก็ด็อกเตอร์จีนัทห้าดาวนะครับ ทีมที่แพ้ในรอบสี่ทีมเนี่ยเขาก็จะมีตัวละครเกโลเกโลสี่ดาว โบลอสสี่ดาว ยุงห้าดาวนะครับ นกฟินิกห้าดาว โกเกสึห้าดาว แล้วก็ดวงห้าดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคู่ในรอบสี่ทีมกันว่ามันจะมันขนาดไหนนะ เกมในรอบสี่ทีมเนี่ยก็จะเป็นเมลสกัดของทีมแชมป์ได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti ไป damage ที่ เจ็ดแสน นะครับผม แล้วก็ยุงเนี่ยไล่ตีต่อนะทำเจ้านกฟินิกของทีมที่แพ้เนี่ยหายไปเลยนะครับ และทีมที่แพ้ก็สวนกลับมาโดย ulti เกโลเกโลนะทำการลด max เอช พี และเจ้าตัวละครยุงนะครับผมก็ไล่ตีไปนะ แล้วก็ ulti ต่อในทันทีนะครับด็อกเตอร์จีนัทก็หายไปแล้วนะครับผม และทีมแชมป์ก็ทำการสวนไปด้วยนกฟินิกส์นะครับ ulti ไปแล้วก็ยุงไล่ตีไปนะ ตอนนี้เจ้าตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะก็เกือบตายเหมือนกัน แต่ว่าก็ตายไปในทันทีนะครับหลังจากที่โดนเจ้าตัวละครอย่างยุงทีมแชมป์ ulti ใส่นะ และโบลอสก็เตะใส่โกเคสึจังหวะนี้ก็ยังไม่ตายนะครับโกเคสึยังอยู่ และนกฟินิกส์ทีมที่แพ้นะครับผมไม่มีพลังงานใช้นะเลยไม่ได้ ulti โกเคสึก็เตะโบลอสไปนะครับ และยุงก็ไล่ตีต่อนะครับโบลอสหายไปเป็นที่เรียบร้อย เกโลเกโล skill ธรรมดานะครับทำให้ยุงไล่ตีไป แล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ทีมที่แพ้เนี่ยเหลือแค่สามตัวเท่านั้นนะ ยุงไล่เตะจังหวะนี้โกเคสึยังถึกอยู่นะครับ เริ่ม turn ใหม่ก็จะเป็นเมลสกัดได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะแล้วยุงก็ไล่ตียุงไปนะครับแต่ว่ายุงยังไม่ตาย นกฟินิกซ์ก็เกิดมาใหม่นะครับถึง turn ตัวเองแล้วก็ทำการ ulti ไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ติดสถานะเผาไหม้ไปสองตัวก็ขอตัดมาใน turn ที่สามในการว่าใน turn ที่สองเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ผมคิดว่าน่าจะตัดสินกันได้ใน turn ที่สามนี่แหละครับ turn ที่สามก็เริ่ม turn มาก็จะเป็นเจ้านกฟินิกซ์ได้ทำการ ulti เหมือนเดิมนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะเผาไหม้นะแล้วยุงก็ไปไล่ตีนะครับเจ้านกฟินิกซ์ก็ตายไป และยุงทีมแชมป์ก็ ulti ใส่เจ้าตัวละครโกเคสึหายไปเลยนะครับ นกฟินิกซ์ทีมที่แพ้เนี่ยก็ ulti กลับมานะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรมากนะเพราะทีมแชมป์เนี่ยเขาเอานกฟินิกซ์ไว้ด้านหลังนะครับมันสามารถตายเกิดได้อยู่แล้วนะ ยุงไล่ตีไปจังหวะนี้นะครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทีมแชมป์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ใน turn ที่สามนะมาดูในรอบชิงกันต่อนะสำหรับในรอบชิงเนี่ยทีมที่ได้เข้ามาชิงก็จะเป็นทีมที่ใช้รูปโปรไฟล์ของทัตซึมากินะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจัดทีมแบบไหนนะถึงได้เข้าชิงทีมเขาก็จะมีอาชูราคาบุโตะห้าดาวนะครับเกโลเกโลห้าดาวยุงห้าดาวตัวละครอย่างด็อกเตอร์จีนัทนะครับผมเจ็ดดาวนกฟินิกซ์สี่ดาวแล้วก็ราชาน่านฟ้าเจ็ดดาวนะก็มาดูกันนะครับผมว่าในคู่ชิงเนี่ยมันจะเดือดขนาดไหนนะครับเกมในรอบชิงเนี่ยก็จะเป็นราชาน่านฟ้าทีมรองแชมป์ได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti ไปจะติด stun ไหม ไม่ติด stun ด้วยนะครับผมแล้วยุงก็ไล่ตีไปนะด็อกเตอร์จีนัททีมแชมป์หายไปแล้วนะครับทีมแชมป์ส่วนมาบ้างเลยเจ้าตัวละครเมลสกาดนะครับผมแล้วยุงก็ทำการไล่ตีไปด้วงเนี่ยเรียกว่าเกือบตายเลยนะครับแต่โชคดีนะได้ skill ของเจ้าตัวละครเกโลเกโลฮิวเลือดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วยุงก็ไล่ตีต่อในรอบที่สองนะครับเจ้าตัวละครราชาน่านฟ้าหายไปตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยเหลือตัวละครเท่ากันที่ห้าตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ulti ใส่เจ้าตัวละครนกฟินิกซ์ทั้งคู่ด้วยนะนกฟินิกซ์ก็ลงไปนอนทั้งคู่เลยนะครับ ด้วงเมื่อกี้งัดไปนะครับผมก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะเพราะเป็นตัวแท้ง และโกเคสึไปเตะใส่เกโลเกโลเมื่อกี้นะครับก็เกือบตายเหมือนกันจากการโดนยุงไล่ตี แต่ผมคิดว่าโกเคสึของทีมแชมป์เนี่ยมันถึกมากๆนะขนาดโดนยุงไล่ตีไปสองทีติดเลือดก็ยังไม่ค่อยลดเลยนะครับ ดูว่าผมโดนยุงไล่ตีรอบที่สามเลือดก็ยังเต็มหลอดอยู่นะครับ และยุงทีมแชมป์ก็ไปเตะด้วงนะครับเตะสองรอบนะครับผมหายเป็นที่เรียบร้อยนะ และกิโลกิโลทีมแชมป์ก็หายไปเหมือนกันตอนนี้ก็คนเท่ากันแล้วนะครับเปิด turn มาใหม่โดยเจ้าเมลสกาดเหมือนเดิมนะและยุงก็ทำการไล่ตีไปนะครับนกฟินิกซ์ก็ลงไปนอน แล้วนกฟินิกซ์ทีมแชมป์ก็ตื่นขึ้นมานะครับผมทำการ ulti ทำให้ตัวละครอย่างด็อกเตอร์จีน่าติดเผาไหม้แล้วก็โดนยุงไล่ตีไปแต่ก็ยังไม่ตายนะครับ ยุงทีมรองแชมป์ก็ ulti สวนกลับมานะทำนกฟินิกซ์ของทีมแชมป์ต้องลงไปนอนเหมือนกัน และด็อกเตอร์จีนัสจากที่รอดตายมาเมื่อกี้ก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าสำหรับเกมในรอบชิงของทางฝั่งปีศาจก็ถือว่าสูสีใช้ได้นะตัวละครก็เหลือพอๆกันเลยนะครับ และผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนที่เมลสกาดตายนะเรียบร้อยนะครับผมเมลสกาดตายไปคนเหลือเท่ากันแล้วนะครับจะต่างกันแค่ฝั่งหนึ่งเนี่ยมีกิโลกิโลนะครับส่วนฝั่งหนึ่งก็มีโกเกสึ ก็มาดูกันว่าเกมนี้นะครับผมจะจบที่ turn ไหนนะ ยุง ulti จังหวะนี้ก็ใส่เจ้านกฟินิกซ์ลงไปนอนนะครับ และยุงทีมแชมป์ทำการ ulti ใส่ยุงทีมรองแชมป์นะครับแต่ก็ยังไม่ตายนะโกเกสึก็ ulti ซ้ำในทันทีนะครับ เรียบร้อยนะครับผมยุงทีมรองแชมป์ตายไปแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ทีมรองแชมป์เนี่ยเสียเปรียบนะครับเพราะมีตัวละคร damage เดียวที่ตีแรงๆอย่างยุงนะครับก็เลยทำให้เขาแพ้ไปนะก็จบไปนะครับสำหรับคลิปศึกดวลในเซิร์ฟเวอร์จีนของสัปดาห์นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่มันมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในศึกดวลฮีโร่นะครับผมที่ได้มีการใช้ของจักรพรรดิเด็กนะครับมาตบของปู่บอมให้เราได้เห็นกันนะก็หวังว่าในคลิปนี้ท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นจุดอ่อนของคอปู่บอมนะครับที่มีโล่ที่หนาก็จริงนะแต่ว่าแพ้ skill damage ต่อเนื่องของทัตสึมากิร่างสองมากๆเลยนะครับเอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ